พอครับ รถ nissan juke นะฮะ ติดเครื่องเปิดแอร์เร่งเครื่องก็ได้ความเย็น ซ้ายขวาเย็นไม่เท่ากันนะฮะ 16 17 องศานะฮะ กับ 24 องศา 18 กับ 24 18 กับ 25 พัดลมทำงานปกติ รถเข้าเช็คแอร์ตอนเลขไมล์ 40,837 กิโลนะครับ อุณหภูมิภายนอกวันนี้ก็ 32 องศา ครับ ตอนนี้น้ำยาลงมาละ จาก 28 เนาะ ลงมา 14 45 เท่ากันละ เอา จุด 5 จุด 5 เอาให้มันเป็น 2 ขีด ตอนนี้ในรถซ้ายขวาเย็นใกล้เคียงกันละ 4 กับ 5 องศา 4-5 องศา นะ เอาละ 4-5 องศาแล้ว ปกติละ แอร์ตัดต่อดี แอร์ตัดต่อดี แอร์ตัด แอร์ตัด พร้อมทำงาน ลงมาได้ถึง 3.7 3.7 ข้างนี้บ่ลง มันยังบ่สมบูรณ์เด้อ ระบบมันบ่สมบูรณ์ เพราะว่าน้ำยามันหายไป 2 ขีด แล้วมันมีช่องว่างภายในระบบละนะ ช่องว่างภายในระบบละ ถ้าทำแวกอากาศเติมน้ำยาใหม่ ทำระบบใหม่ อันนั้นคือเติมน้ำยาพร้อมกันเข้าไป 4 ขีดเลย ตามสเปคเปิ้น อันนั้นจะแน่นอน อันนี้แค่ผมประเมินเนาะ ผมประเมินว่าลองเติม ถ้าเกิดผมเติมเยอะมันก็บ่เป็นผลดีละนะ เหมือนลมอะ ลมยางก็ต้องเติมมันพอดีนั่นแหละนะ อันนี้เหมือนกัน ผมประเมินแล้วว่าอีก 1 ขีด ผมได้เท่าไหร่ ความเย็นเท่าไหร่ ขีดเกิ่งผมได้เท่าไหร่ 2 ขีดผมได้เท่าไหร่ แอร์ตัดละ ก็ถือว่าใกล้เคียง ก็อยู่ใกล้เคียงครับ ประมาณนี้ฮะ 4-5 องศา เข้าสู่ขั้นตอนการถอดซ่อมนะครับ เปลี่ยนตู้แอร์นะครับคันนี้ ก็เข้าสู่ขั้นตอนการถอดนะฮะ จัดไปครับ รถ nissan juke
ผมมันตีข้างนี้ นี่อัน นี่อัน ผมมันเงี้ยขึ้นมาหน่อยเดียวนะ มัดอะไรเงี้ย คุณเนี่ย มาตอนมันตัวเดียว ยกไปปุ่นวะ หนูเย็นนี่มาทำไม
กองเชียร์เพียบ กองเชียร์เพียบ
อ๋อ หัว
หลังจากยกคอนโซลรถออกมานะคะ ภายในรถเดี๋ยวจะได้ทำความสะอาดดูดฝุ่น ดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้นะคะ
ชุดอะไหล่แอร์ของรถ nissan juke นะฮะ ที่จัดในงานซ่อมครั้งนี้นะครับ ก็ มี ตู้แอร์นะฮะตู้แอร์ที่ เปลี่ยนใหม่รับประกัน1ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ แล้วก็ตัว dryer นะครับ dryer ตัวกรองน้ำยาแอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว expansion valve นะครับ มีน้ำมันคอมมีลูกยาง O-ring นะฮะเป็น ลูกยาง O-ring มีกรองฝุ่นนะ กรองฝุ่น เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวลองเอากรองฝุ่นตัวเก่ามาดูหน่อย จะให้ดูสภาพกรองฝุ่นเปรียบเทียบกันนะฮะ สภาพกรองฝุ่น ของติดรถนะฮะที่ติดรถมา สภาพกรองฝุ่นที่ติดรถมานะครับ ตอนนี้เราถอดหมดแล้วนะตู้แอร์เราถอดออกมาแล้วกำลังอยู่ในขั้นตอนการเช็ครั่วเดี๋ยวเราไปดู การเช็ครั่วตู้แอร์กันครับ ชุดนี้เดี๋ยวเราจะได้ทำความสะอาดนะล้างฝุ่นล้างอะไรนะฮะ ฉีดล้างฝุ่นทำความสะอาด ครับ ตู้แอร์ nissan juke นะครับ ก็เช็ครั่วพบตู้แอร์รั่วนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนชุดตู้แอร์ นะครับ รถใช้น้อยนะครับ ตรวจเช็คดูสภาพหน้าคอมแอร์ นะฮะสภาพคอมก็โอเคนะครับ เดี๋ยวลูกยาง O-ring ต่างๆเราจะเปลี่ยนให้หมดเลยเนาะเพราะว่า หลายปีนะหลายปีแล้วตามชุด O-ring ที่เราแนะนำนะว่าเราจะเปลี่ยนลูกยาง O-ring ให้หมด นะคำว่าลูกยาง O-ring ก็คือตัวดำๆตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ จะมีซีล O-ring อยู่ทุกข้อต่อ ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่คอมก็มีด้วยนะฮะคอมก็มี2ตัว ชุดหน้าคลัตช์ยังถือว่าสียังโอเคอยู่นะครับ สียังโอเคอยู่ไม่แดงไม่ไหม้อะไรนะฮะ ปกติอยู่ ก็มีในส่วนของหม้อน้ำเดี๋ยวเราจะเป่าหน้าหม้อน้ำให้นะครับ ไหนๆถอด แผงแอร์ออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเป่าเศษฝุ่นเศษอะไรหน้าหม้อน้ำให้ ตรงนี้ก็มีลูกยาง O-ring นะฮะ เดี๋ยวลูกยาง O-ring ในจุดต่างๆเราเปลี่ยนให้หมดนะฮะเปลี่ยนให้หมดเลย เรารับประกันในจุดต่างๆที่เราเปลี่ยนลูกยาง O-ring ให้อีก1ปีเลยนะฮะไม่ต้องมีข้ออ้างกันแล้วนะ ไหนๆถอดซ่อมแล้วเราเปลี่ยนให้เลยครับ ดูครับ ฝุ่นทั้งนั้นครับ ถ้าไม่ถอดแผงแอร์ออกมาก็ไม่ได้เป่าแบบนี้นะครับ เห็นไหม PM 2.5 ครับ ชุดตู้แอร์ของ nissan juke นะฮะหลังเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ วาล์วด้วยนะฮะทั้งตู้ทั้งวาล์ว ก็ ประกอบเรียบร้อยนะเดี๋ยวจะได้เตรียม ยกขึ้นใส่รถละ ก็เป็นตู้แอร์ของ nissan juke นะครับ อันนี้ก็เป็นของคันล่าสุดนะฮะคันนี้นะคันนี้ที่เราถอดเปลี่ยนอันนั้นก็เป็น ของตู้ที่คันที่ถอดเปลี่ยนไปแล้วนะฮะก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อะไหล่มันมีการเสื่อมสภาพสึกหรอไปตามการใช้งาน นะครับ มันจะรั่วเมื่อไหร่มันจะซึมเมื่อไหร่ มันจะไม่เย็นเมื่อไหร่ มันก็อยู่ที่จังหวะและโอกาส นะครับ บางคนอาจจะมีประสบการณ์ กับตู้แอร์รั่ว นะฮะ ก็คือ เติมน้ำยาใช้อย่างเดียวจนคอมเพรสเซอร์เกิดเสียงดังคอมล็อกก็มี
เอียง เออเดี๋ยวตักไง ลง ไม่เข้าแล้ว
ต้องไปทางหนึ่งกันหน่อย
เดี๋ยวให้ถือมา